ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์ปิยธิดานะคะ อาจารย์นกเรียกอาจารย์นกก็ได้นะคะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทางสถาบันการเรียนรู้นะคะ ที่ให้โอกาสมาแชร์ประสบการณ์การสอนออนไลน์นะคะ ก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ได้มีโอกาส สอนออนไลน์ในช่วงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเทอมที่สองแล้วนะคะ ที่ได้ใช้ Microsoft Teams ในการสอนนะคะ แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะใช้ตัวแพลตฟอร์มต่างกัน แต่ว่าทางแม่โจ้ก็จะ ใช้ลิขสิทธิ์ของทาง Microsoft Teams นะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ trick ที่ใช้ในระหว่างที่สอนสอนออนไลน์ละกันนะคะ อันนี้มีรูปให้ดู <laughs> ก็รูปรูปเบื้องหลังนะคะ นี่เป็นห้องทำงานที่บ้านตรงนี้เลยนะคะ เวลาเราสอนออนไลน์เนี่ยก็อุปกรณ์เพียบค่ะอาจารย์มีมี ring light มีแสงส่องสว่างนะคะ แล้วก็มีตัวคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เป็นอ่าเป็นเหมือนกับตัว host ที่เริ่ม start meeting นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ประกอบก็จะใช้ iPad ด้วยในการเขียนเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าวิชาที่สอนเนี่ยเป็นเป็นวิชาเคมี แล้วก็จะเขียนเขียนตัวโครงสร้างเขียนอะไรปฏิกิริยาอะไรเนี้ยเยอะค่ะ ก็จะใช้ iPad ด้วย แล้วก็ส่วนโทรศัพท์มือถือก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าใช้ใช้ร่วมด้วย ปกติจะใช้สาม สามตัวประกอบกันนะคะ ก็มีตัวอย่างให้ดูอันนี้ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ภาพที่เราแชร์ผ่านโทรศัพท์มือถือให้นักศึกษาดูอันนี้เป็นวิชาแลบที่ไม่ได้มาเรียนจริงในห้องนะคะ ก็ อาศัยว่าให้นักศึกษาดูอุปกรณ์เครื่องแก้ว แล้วก็เราหยิบจับให้เขาดู เขาจะได้เห็นว่าอ๋ออาจารย์จับยังไงใช้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ แอบหยิบเครื่องแก้วมาจากมหาวิทยาลัยนะคะมาโชว์ <laughs> มาใช้ที่บ้านเลย แล้วก็ทีนี้ก็จะมีอ่านี่ตัวอย่างตัวอย่างที่เราเขียนนะคะ เขียนหน้าจอ สอน ก็จะมีการแนะนำแอปพลิเคชันที่ตอนนี้ใช้อยู่ แล้วก็คิดว่าใช้ง่าย แล้วก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับอาจารย์ถ้าจะนำไปใช้นะคะ หรือบางท่านที่ใช้เป็นลักษณะของ สไลด์สอนนะคะ โอ๊ะจะบังนิดนึง เกิดอะไรขึ้น มันหายไป สไลด์สอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้รวมๆของ Microsoft Teams เดี๋ยวจะค่อยๆไปทีละ topic ละกันนะคะ ทีนี้ อย่างแรกเลยก็คือ Microsoft Teams เนี่ยมันจะมี จุดเด่นที่น่าสนใจก็คือว่าเราสามารถที่จะต่ออุปกรณ์เข้าไปในตัว Account ของ Microsoft Teams ที่เรามีเนี่ยเป็น Account เดียวนะคะ ที่มหาวิทยาลัยตั้งให้นะคะ แต่ว่าเราสามารถจะ ใช้อุปกรณ์หลายตัวพร้อมๆกันได้นะคะโดยปกติตอนที่สอนเนี่ยเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์เป็นเป็น host หลัก เพราะว่า มันตั้งอยู่ตรงหน้าเรา แล้วก็มีกล้องเว็บแคมอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวเว็บแคมเนี่ยก็จะส่องหน้าผู้สอนโดยตรง แล้วเราก็จะใช้เป็นกล้องหลักที่นักศึกษาจะเห็นหน้าตลอดเวลา ทีนี้ส่วนคอมพิวเตอร์มันก็จะมีจุดด้อยก็คือเราจะเขียนได้ยาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการต่อตัว iPad เข้าไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอาจารย์ท่านไหนมีแท็บเล็ตอื่นๆเนี่ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ต่อเข้าไปเพื่อที่จะเขียนหน้าจอหรือว่าเปิดโปรแกรมในการสาธิตต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือเราก็จะใช้ตัว เดี๋ยวขยับทางนี้ <laughs> ใช้ตัว iPhone นะคะ iPhone ถ้าไม่ได้ทำการ แสดงสาธิตอะไรที่โชว์เครื่องแก้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ ปกติก็จะเปิด iPhone ไว้ แล้วก็ Join Meeting เข้าไป ใช้เป็นคล้ายๆกับตัวมอนิเตอร์อะค่ะ ที่จะให้ ให้เห็นมุมมองว่านักศึกษาเขา เห็นในหน้าจอของโทรศัพท์เขายังไงบ้าง เพราะว่านักศึกษาส่วนใหญ่ ก็จะเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยอะค่ะ เราก็อยากเห็นว่าถ้าสไลด์ไปปรากฏบนโทรศัพท์มือถือแล้ว ตัวหนังสือมันเล็กไปไหมหรือใหญ่ไปยังไงบ้างที่นักศึกษาอาจจะเห็นจริงๆนะคะเราก็เปิดไว้มอนิเตอร์ ด้วยในส่วนนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดสาม สามชิ้นด้วยกันนะคะ รวมจอยเข้าไปใน Microsoft Teams Account เดียวค่ะ เดี๋ยวจะแสดงสาธิตให้ดูว่า จอยยังไงนะคะ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ Start Meeting ของ Microsoft Teams ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะจอย iPad เข้าไป เสร็จเราก็จะแสดงให้ดูว่าเวลาเขียนเขียนกระดานในแอปพลิเคชันใน iPad หรือว่าแสดงสไลด์ของ PowerPoint เนี่ยจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวลองเปิด Microsoft Teams ค่ะ แต่บางมหาลัยอาจจะใช้ตัว Zoom นะคะ แต่ว่าก็ ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกัน ทีนี้ อันนี้เป็นห้อง เดี๋ยวนะ ก็จะมีรายวิชาที่สอนอยู่ ในเทอมนี้นะคะ เราก็จะมีห้องสำหรับ เป็นห้องฝึกสอนของตัวเองที่ตั้งตั้งขึ้นมา ไว้ ซ้อมค่ะ เป็นห้อง demo เอาไว้ซ้อมอย่างเดียว ไม่มีไม่มีนักศึกษาอยู่ในห้องนี้นะคะ เราก็สามารถกด กด start meeting เลย ค่ะ ปึ๊บ ปิดกล้องก็ได้ นี่เห็นฉากสีเขียวนะ <laughs> Green screen ค่ะ ก็กดจอยค่ะ ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเป็น host หลักอย่างที่บอกนะคะ ตั้งไว้ ปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ Microsoft Teams นะคะ เสร็จแล้วตัว Microsoft Teams เองเขาก็สามารถที่จะแชร์สไลด์ได้เช่นเดียวกันกับกับ Zoom นะคะ เรากดกดแชร์ตัวตรงนี้ได้ สามารถแชร์แชร์หน้าจอแชร์ไฟล์ PowerPoint ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเขียนโดย iPad เนี่ย เราก็จะเดี๋ยวขออาจารย์ม็อกเปิด top เปิดกล้อง top view อีกทีเนี่ยค่ะ
อยากได้แบบเต็มจอเลยไหมครับ
ประมาณนี้ก็ได้
ครับ
ไม่รู้จะชัดหรือเปล่า ก็ใน iPad เราก็จะลงแอปพลิเคชัน Teams ไว้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะไรเนาะ แล้วก็เราก็ join meeting เข้าไป เหมือนกับเป็นนักนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ก็จะมีปุ่มจอยอยู่ตรงนี้นะจะไม่ค่อยเห็นแน่เลยใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ครับครับ
เอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวจะซูมให้ใช่ไหมคะปึ๊บได้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีสีน้ำเงินตรงนี้ก็กดจอยค่ะ ทีนี้อ่า iPad ก็ก็จะมี pop up ขึ้นมาว่าเราเราอยากจะเพิ่มอุปกรณ์นี้เข้าไปใน meeting นี้ หรือว่าเราอยากจะย้ายมาใช้อุปกรณ์นี้เลย แล้วก็ปิดปิดตัวอุปกรณ์เดิมนะคะ แล้วก็จะใช้ option ที่ว่า add this device ก็คือ จอยจอยอุปกรณ์นี้เข้าไปโดยที่ยังยังเก็บคอมพิวเตอร์ไว้นะคะ คอมพิวเตอร์ก็ยังเป็น host อยู่ เราก็กด add device นะคะ อันนี้สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องต่อสายเชื่อมระหว่าง iPad กับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แต่แค่ว่า iPad ต้องมี Wi-Fi เป็นของตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นระบบเดียวกัน Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วตัว iPad ก็จะเป็นคน share screen นะคะ เราก็จะกดแชร์ตรงนี้แล้วก็ share screen แล้วก็ต้องกด Start Broadcast อีกทีหนึ่งนะคะนับสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยค่ะนี่ทีนี้ iPad ก็จะเป็นผู้ผู้ share screen แล้วนะคะอ่าก็จะ จะเห็นได้ว่าหน้าหน้าต่างของ iPad ก็จะไปปรากฏบนบนจอหลักของ Microsoft Teams ทีนี้ถ้าเราอยากเห็น Microsoft Teams ด้วยจะได้ไหมคะ อยากเห็นคอมพิวเตอร์ด้วย
อ๋อต้องค่อยๆสลับไปสลับมาครับ
อ๋อเราใช้สลับไปใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับระหว่างหนึ่งกับสองไอ้หนึ่งกับสองครับ
อ๋อ โอเค อ้างหนึ่งหนึ่งก่อนก็ได้
หนึ่ง หนึ่งคือเห็นจอคอมพิวเตอร์สองคือเห็น
เห็นจอหลัก
iPad ครับ
โอเค งั้นเห็น iPad แป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะทีนี้ในใน
ครับ
iPad ก็จะมีแอปพลิเคชันเขียนที่ที่ใช้นะคะ ทีนี้อ่าขอขอขอเปิดตัวนี้แล้วกันที่ใช้ประจำก็คือ GoodNote นะคะโอเค มองไม่ค่อยเห็น โอเค ได้แล้วค่ะ ทีนี้ในในแอป GoodNote เราก็จะเป็นลักษณะของของกระดานนะคะ นี่กระดานเขียนตรงนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของ iPad ที่เราที่เรากำลัง share screen อยู่นะคะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของ ที่ปรากฏบน Microsoft Teams ที่นักศึกษาจะเห็นนะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนแบบ real time ได้เลยค่ะ อย่างเช่น นี่ เขียนได้ เขียนได้เลยมันก็จะไปปรากฏปรากฏอยู่บนหน้าต่างของ Microsoft Teams นะคะ เท่าที่ใช้มาก็คือพบว่า delay delay น้อยมากค่ะ เขียนปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะจะปรากฏบน Microsoft Teams เลยค่ะเราก็สามารถที่จะวาดโครงสร้างต่างๆ ให้นักศึกษาดูได้ ได้เลยค่ะเป็นโครงสร้างเคมีค่ะ ก็
โดยที่อันนี้เนี่ย iPad ไม่ได้มีสายต่อเลย
ใช่ค่ะ เป็น wireless
นะครับ
ค่ะ
ต่อแค่ Wi-Fi
ต่อแค่ Wi-Fi เฉยๆ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ แค่ join meeting เข้าไปเหมือนกับเป็นนักนักศึกษาคนหนึ่งแล้วก็ share screen ซึ่งจริงๆแล้วก็ นักศึกษาคนหนึ่งก็สามารถทำได้ แต่นี่คือเราเราใช้ Account เดียวกันนะคะ ทั้งสองทั้งสองตัวนี้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ iPad เนี่ยคือปิยธิดาเหมือนกันทั้งคู่เลย เราก็จะเห็นว่าตัว participant ไม่ได้เพิ่มขึ้นมีคนเดียว มีคนเดียวอยู่ ค่ะมีปิยธิดาอยู่คนเดียวค่ะ ก็สามารถจะแชร์แชร์ตัวกระดานแล้วก็เขียนกระดานสอนได้ หรือว่าถ้าอาจารย์ท่านไหนมีสไลด์สอนนะคะ เป็นเป็น PowerPoint นะคะ เราก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็โหลดเข้ามาในในแอปพลิเคชันเขียน นี้ได้ แล้วก็เราก็สามารถจะ วงวงวาดวาดเขียนเขียนเพิ่มเข้าไปให้นักศึกษาได้นะคะนะคะ อะไรพวกนี้ ก็เขียนเขียนสอนได้เลยนะคะ นี่ก็ก็เป็นการ connect ตัวอุปกรณ์เข้าไปเราอีกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากโชว์ให้ดูนะคะ เบอร์หนึ่งใช่ไหมเอ่ย
หนึ่งสอง
สองโอเค
ครับ
อีกฟังก์ชันหนึ่งนอกจากการ share screen แล้วก็เขียนเขียนในตัวแอปพลิเคชันสอนแล้วนะคะ มีการแชร์อีกแบบหนึ่งที่ รู้สึกว่าสนุกดีชอบ <laughs> เราขอ stop ก่อนนะคะ ขอ stop ก่อน นี่ หายไปละ อีกอันหนึ่งก็คือการแชร์แชร์วิดีโอค่ะ แชร์วิดีโอนี้จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถใช้ กล้องของ iPad นะคะ อ๋อห้องอาจจะรกนิดนึง <laughs> ขอขออภัย เราสามารถใช้กล้องของ iPad ในการเดี๋ยว ค่ะ เนี่ยค่ะ ในการ แสดงสาธิตสาธิตอะไรก็ตามเห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่เห็นแน่เลย
เห็นครับ เห็นครับ
นะคะ นะคะ เราสามารถส่องกล้อง เดี๋ยวเราขอเปิดกล้อง นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือมุมมองที่เห็น เราสามารถใช้ iPad เนี่ยเป็นเป็นกล้องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอ สาธิตนะคะ กิจกรรมต่างๆ กดกิ่งอะไรเงี้ย
โอ้โอ
โอ้ ได้เลยนะคะ โดยที่ ที่พบว่ามหัศจรรย์ก็คือว่าภาพภาพที่ปรากฏบนบนการแชร์วิดีโอเนี้ยค่ะ มันจะไม่มีละไม่มีตัวนาฬิกาหรือว่าไม่มีลายน้ำไม่ได้ขวางเลยเป็นเหมือนเป็นเขาเรียก clean อะไรนะคะ
Clean เอช ดี เอ็ม ไอ
clean เอช ดี เอ็ม ไอ เลยใช่ค่ะ ไม่มีตัวอะไรบังเลย ซึ่งพบว่าตอนที่เอามาสอนสอนนักศึกษาเนี่ย เราสามารถ ตั้งเครื่องแก้วตั้งอุปกรณ์หรือตั้งอะไรให้นักศึกษาดูได้เลย โดยใช้โดยใช้กล้องนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ใน iPad นี่กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็เพียงพอสำหรับการเรียนรู้เนาะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันการแชร์แชร์วิดีโอนะคะ เรากดปิดไปก่อนนะคะ ก็ เมื่อเสร็จการแชร์เราก็กด stop ได้ นะคะ นี่ก็เป็นเป็นการใช้ iPad ต่อเข้ากับตัวของ Microsoft Teams แบบแบบ wireless นะคะ ไม่มีการไม่มีการต่อสายเชื่อมนะคะ นี่เดี๋ยวเรา กลับมาที่ Microsoft Teams เนาะ ค่ะ ทีนี้อีกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่า น่าจะมีประโยชน์ก็คือการการแชร์แบบแชร์ PowerPoint นะคะ นี้ใน Microsoft Teams เนี่ยเราจะมีแชร์คอนเทนต์ได้หลายแบบ ซึ่งปกติเราก็จะใช้การแชร์หน้าจอเนาะแชร์ Windows อย่างเช่น สมมุติว่า วันนี้เราจะสอน PowerPoint นี้เราก็เปิดแชร์ Windows ตัวนี้ ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ทีนี้ปัญหาคือพอเรากดแชร์ปุ๊บเนี่ย ตัว ตัวแผง control ของ Microsoft Teams มันจะหายไปเลยค่ะ เพราะว่า เขาจะให้เรา ไป เปิดหน้าต่างที่เราต้องการจะแชร์อย่างในกรณีนี้เราเปิดนกซูมอยู่เนาะ เปิด PowerPoint ใช่ไหมคะเนี่ยมันก็จะมีแถบแถบแดงๆ กล่องแดงๆเนี่ยค่ะ ครอบอยู่ หมายความว่าเรากับนักศึกษากำลังเห็น เห็นภาพในกล่องนี้ถูกไหมคะอาจารย์ม็อกเนาะ
อ๋อเป็นขอบแดง
เป็นขอบแดงๆใช่ไหมคะ ขอบแดงๆก็คือจุดที่เราที่เราแชร์แชร์หน้าจออยู่ค่ะ ทีนี้พอเราแชร์หน้าจอแบบใช้การ share screen เนี่ย แบบแชร์ Windows เนี่ย เราจะไม่เห็นตัว Microsoft Teams เลย ไม่เห็นว่าตอนนี้มีนักศึกษากี่คน มีผู้มีผู้เข้าชมกี่ท่าน ส่งข้อความมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าเราจะเห็นแต่ตัวผู้สอนเนี่ยค่ะ จะเห็นแต่หน้าจอที่เป็น PowerPoint อย่างเดียวนะคะ นี่ก็คือการแชร์แบบแบบเก่าแบบดั้งเดิมเนาะ ซึ่งมีข้อเสียตรงนี้ก็คือเราไม่สามารถ control ตัว Microsoft Teams ได้เลย ทีนี้มันก็มีอีกอฟังก์ชันหนึ่งที่ Microsoft Teams พัฒนาขึ้นมาเพิ่มก็คือการแชร์ PowerPoint ค่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะคะ เราเรากดแชร์ที่เดิมเนาะทุกอย่างอยู่ที่เดิมหมดตรงตรงลูกศรแชร์ตรงนี้นะคะ เราก็จะดูตรงคำว่า PowerPoint ด้านล่างเนี่ยค่ะ ค่ะ ตรง PowerPoint นี้นะคะ ไฟล์ไฟล์ ก็กด browse ได้ค่ะ สามารถอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ได้ <laughs> จะหาเจอไหมอยู่ตรงนี้ละกัน โอเค น่าจะใช่นะคะ เราก็เปิดเราก็เปิด PowerPoint จากในเครื่องของเราได้เลยอะค่ะ สมมุติเป็นอันนี้ละกันโอเคเสียง
ใช่ครับ
ค่ะ ช่วงระหว่างนี้ก็ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวตัวการแชร์แบบ PowerPoint เนี่ยจะแตกต่างกับจากการแชร์หน้าจอตรงที่ว่า
มาแล้ว
ตัวตัวผู้สอนมาแล้ว <laughs> ตัวผู้สอนนะคะจะยังเห็นแผงควบคุมของ Microsoft Teams ทุกอย่างครบถ้วนเลยนะคะ ยังเห็นว่านักศึกษาอยู่กี่คน มีใครพิมพ์ มีใครพิมพ์แชทมาไหมนะคะ มีมีใครยกมือตบมือให้หัวใจอาจารย์ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เรายังเห็นทุกอย่างครบถ้วนในขณะที่เราก็ยัง control สไลด์ได้ด้วย เปิดไปซ้ายไปขวาได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็น โอ้ <laughs> เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ที่ใช้งานได้ดีมากของของ Microsoft Teams ค่ะอาจารย์หลายท่านบ่นมาว่าตอนเวลาเราแชร์สไลด์เนี่ยเราไม่เห็นเลยว่านักศึกษาทำอะไรกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือเราเห็นสไลด์ด้วยแล้วก็เห็นทุกคนด้วยว่ายังอยู่กันใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถ้าเราเปิดกล้องขอขออนุญาตเปิดกล้องเนี่ยค่ะ แถบด้านล่างนี้ก็จะเป็นเป็นหน้าจอของของนักศึกษาแต่ละท่านที่เข้าร่วมเข้าร่วมการเรียนการสอนอยู่อยู่ด้านล่างค่ะเราก็จะมองเห็นหมดเลย เห็นว่าใครหลับหรือเปล่า ใครปิดกล้องใครเปิดกล้อง หรือว่าใครส่งข้อความอะไรหาอาจารย์ก็จะเห็นได้ในระหว่างที่ที่แชร์ share screen ด้วยนะคะ ว้าว <laughs> โอเค ก็ในในส่วนของ Microsoft Teams ก็ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อ ใช่ตอนแรกเรากะว่าเราจะโชว์ตัว Good Note มากกว่านี้ ลองดูอีกนิดนึงได้ไหม
อ่าได้ได้อีกครับได้อีกครับสักประมาณสองสามนาทีครับครับ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้ค่ะก็แนะนำจะจะมีแนะนำแอปพลิเคชันที่เขียนนะคะ ของตัว iPad
ครับผม
เขียนไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่ต้องสลับก็ได้
เดี๋ยวสลับมาที่ เอาละครับ
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราจะกด
อ๋อ
iPad ดู
อ๋อครับ
โอเคนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนตอนที่เรา
จะเปิดหน้าไหนดี
เปิดเปิด
ครับ
Microsoft Teams นี่แหละค่ะ
ครับ
ตอนที่เราซื้อ iPad มาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่แถมมา ซึ่งสามารถเขียนได้ได้อยู่แล้ว อย่างเช่นตัวแอป Note นะคะ เนี่ยค่ะ Note ที่เป็นเครื่องมือเขียนของของ iPad อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ ถ้าอาจารย์ไม่ไม่อยากโหลดแอปมาเพิ่ม เราก็สามารถเขียนเขียนในโน้ตได้เลยอยู่แล้วนะคะ สบายมาก ตัวนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Page Page ก็ได้ค่ะ Page ก็เป็นแอปเขียนได้เหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าต่างให้แล้วก็สามารถเขียนลงไปได้หรือพิมพ์ลงไปได้นะคะแต่ว่าตอนที่พยายามหาว่าจะใช้แอปอะไรเขียนดีเนี่ยเราก็ลองลองมาหลายอันเหมือนกัน แล้วก็เจอเจอตัว Note Writer ตัวนี้นะคะ เป็นแอปแอปพลิเคชันฟรีฟรี แต่ว่ามีปัญหานิดนึงคือเวลาสอนสอนไปบางทีมันจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมา <laughs> ข้างบนนิดนึงอะค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แล้วก็เออเนาะเราก็ยังไม่อยากจ่ายตังค์ตัวนั้น เราก็เลยทิ้ง Note Writer ไปตอนแรก จริงๆ Note Writer ก็เขียนเขียนได้ดีมากเหมือนกันนะคะ เขียนได้ดีมากเหมือนกันสำหรับหัดหัดเขียนตอนแรกนะคะ ทีนี้ตัวที่ตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้คือ Good Note Good Note คือตัวนี้ค่ะ Good Note ก็จะมีมีมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อย แต่ว่าเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะ คือจ่ายจ่ายครั้งเดียว ซื้อซื้อตัวแอปเข้ามาโหลดลงไปในเครื่องเลยนะคะ ตัว Good Note เนี่ยอย่างที่แสดงให้เห็นไปแล้วก็คือมันสามารถสามารถเขียนได้แบบเขียนกระดาน จริงๆ ถ้าชอบกระดานสีดำก็มีกระดานสีดำนะคะ จริงๆ ตัวนกชอบกระดานสีดำก็สามารถเขียนลงไปเขียนลงไปได้เลยลื่นดีนะคะ แล้วก็ลบอะไรเงี้ยได้ ไฮไลท์อะไรได้ค่ะ ก็ตัวนี้ ทีนี้ที่ชอบอีกอันนึงของ Good Note ก็คือหลังจากที่เราสอนเสร็จเนี่ย สมมติเราเขียนสไลด์สอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากจะส่งที่เราเขียนให้นักศึกษาเนี่ย เราก็สามารถจะ export ได้ได้ง่าย ๆ เลยก็คือด้านบนตัวนี้ค่ะ เราสามารถจะ export ไฟล์ออกไปเป็น พี ดี เอฟ นะคะ หรือเป็นหรือเป็นรูปก็ได้ ได้ได้แบบว่าไม่ไม่ไม่ยากเลยนะคะ ก็สมมุติว่าเป็น พี ดี เอฟ ละกัน พอเรา export เป็นเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วเนี่ย เราก็จะมีฟังก์ชันว่าเราจะแชร์ไฟล์นี้ไปให้นักศึกษาที่ไหนนะคะ อันนี้ก็มี option option เยอะเลยคือสามารถส่งได้หมดเลยทั้ง ไลน์ Messenger อีเมล หรือว่าถ้ายังไม่อยากส่งตอนนี้เราก็สามารถ save save ไฟล์ได้นะคะ save to file ก็คือเซฟลงไปในเครื่อง iPad นี้ อันนี้ก็เป็นการใช้งาน iPad อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราเราสามารถสร้างโฟลเดอร์เก็บข้อมูลไว้ใน iPad ได้เป็นกล่องๆได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ของเราเลย เราสามารถสร้างแล้วก็เซฟเซฟไว้ในโฟลเดอร์ได้ แล้วก็ค่อยส่งให้นักศึกษาทีหลังนะคะก็เป็นการใช้งาน iPad ในการสอนนะคะ ตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ใช้ตอนนี้ละกันเนาะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ topic topic แรกนะคะ ส่วนถ้าอาจารย์ท่านไหนมีคำถามหรือว่า ข้อ ข้อสงสัยตอนท้ายเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับมีคำถามครับมีคำถามบอกว่า
ค่ะ
ไม่ทราบว่าตัด green screen ใน Microsoft Teams ใน พี ซี ใน พี ซี
ได้ไหมเหรอคะ
แบบอาจารย์ทำยังไงคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า
ตัวนี้เหรอคะมันมันกด
อาจ
apply อ่า
share screen นะครับ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ
ครับผม
เอาค่ะ อันนี้
นะ
ถ้า มันจะมีตัว setting ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นจุดสามจุดของ Microsoft Teams นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่า hide background effect เดี๋ยวนะ ใช่ไหมเอ่ย โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเปิดอยู่แล้วขอโทษค่ะ <laughs> apply background effect ค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกหาห้อง แล้วกด apply ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะก็จะ
ซึ่งเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องมี green screen ก็ทำได้เพราะว่าเขาใช้
ไม่จำเป็น
เอ ไอทำ
ไม่จำเป็นต้องเป็น green screen ค่ะ เพราะว่า ตอนเมื่อวานนี้สอนหน้าตู้หนังสือก็ก็เปิดเปิดให้ตัวเองเหมือนนั่งอยู่ในห้องห้องทำงานได้เหมือนกัน ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็กดกดตรง apply screen effect ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ
ครับ ครับอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์มรกตถามว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแชร์ PowerPoint
ค่ะ
แบบไฟล์ครับแสดงว่าเราจะเขียนบนหน้าจอ
ค่ะ
PowerPoint ไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องใช้ GoodNotes เท่านั้น
น่าใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน ถ้าเราแชร์เป็น ถ้าเราเป็นแชร์แชร์แบบไฟล์ PowerPoint เราก็จะ control สไลด์ได้ เฉยๆ แต่ว่าจะเขียนไม่ได้ ค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวมีคำมี อาจารย์ภาวนาที่ถามมาสักครู่เรื่องเกี่ยวกับ green screen นะครับอาจารย์บอกว่าอ๋อเราเข้าใจคำถามผิดนิดนึงต้องขออภัยด้วยอาจารย์บอกว่าต้องการต้องการทำแบบที่ตัวลอยอยู่ทับหน้าจอแบบที่อาจารย์นกกำลังทำน่าจะหมายถึงแบบที่เป็นตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องใช้โปรแกรมอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ หมายถึงตอนที่เรา present อ๋อ มันต้องใช้โอ บี เอส หรือเปล่าคะต้องใช้โอ
โปรแกรม โอบีเอส
บี เอส Studio ในการจัดการนะคะ ก็อันนี้จะไม่เกี่ยวกับ Microsoft Teams นะคะ ถ้าเป็น background การสอนใน Microsoft Teams จะจะมีแค่ตรงบริเวณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคำถามเพิ่มเติม เดี๋ยวอันนี้ขอออกจาก meeting ก่อน
ใครมีคำถามเพิ่มเติมส่งมาในแชทได้เลยนะครับและเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันตอบ
ส่งมาได้